อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับจริงโดยสไตล์ผมนะผมไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้มากนะแต่ว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ก้อยพูดนี่มันน่าสนใจนะ เหมือนก่อนที่ เราจะทำหนังสือเล่มนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะมีการพูดคุยนะ หนังสือเล่มนี้ผมเขียนคำนำวันที่1 เมษายน 56 หนังสือเล่มนี้เราจัดเวทีประมาณวันที่7 เดือนธันวาถ้าจำไม่ผิดประมาณ55อะไรประมาณนี้ เราไม่รู้ว่าจะมีการพูดคุยที่มาเลเซียนะ
หนังสือเล่มนี้คือ
ปัตตานี Peace Process กระบวนการสันติภาพปัตตานี หน่วยข่าวกรองอาจจะไปจับแพะจนแกะคิดว่าผมรู้ก่อนแล้วมีคุยแล้วเขียนหนังสือเล่มนี้อันนี้วิเคราะห์ แบบงี่เง่าแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่มีอันนี้เราไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะแต่มันเกิดขึ้นไงแต่ว่าเราคิดว่ามันนี่มันคือทางออกไง เช่นเดียวกันตอนที่เราพูดว่า ให้โอทำเรื่องข่าวเจาะเรื่องกระบวนการ BRN เนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าซันตอเยบจะออกมา ลงนามเหมือนกันนะ
โอที่คุณมูฮัมหมัดว่าก็คือคุณรุ่งระวีนะคะ
รุ่งระวีครับแต่ว่าเราคิดว่าโดยเทรนด์มันน่าจะไปอย่างนั้น เราคิดว่าเพราะเราเชื่อมั่นว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ย นอกจากทางเลือกแบบนี้แต่ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างคือถ้าเราคนอยู่ในสนามเนี่ยมันน่าจะได้กลิ่นว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเหมือนกันนะ อันนี้ผมว่าน่าสนใจ งั้นที่ก้อยบอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยไม่มีเวลาจะไปอบรม2 อาทิตย์เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ผมว่าถ้าไปสวิตมันมีเวลา หรือไปลอนดอนอะไรเงี้ยสัก2 อาทิตย์ ก้อยว่ามันมีเวลาไหมผมว่าไป ยกเว้นไม่ใช่ลีลารีสอร์ทหรือ CS อะไรเงี้ย อันนี้ผมว่าไป แต่ผมชอบที่ก้อยพูดคือว่าเนี่ยแค่นั่งอยู่กับโนเบิร์ตแค่ประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยหรือประมาณครึ่งวันเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผมนะคือที่ผมพูดประเด็นนี้ว่าผมรู้สึกว่า เมื่อเราไม่มีทางเลือกอื่นความขัดแย้งจนถึงวิกฤตจนถึงขนาดการฆ่ากันเนี่ยมันจะต้องมีทางออกแน่นอน มันต้องหาทางออกเพื่อไม่ให้ยุติเรื่องการฆ่า ผมว่ามันต้องหาทางออกคือสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าประเด็นที่มันน่าสนใจคือแน่นอนสื่อมวลชนโดยตัวมันเองเนี่ย มันเป็นคนที่ถ้าเป็นภาษาผมมันขี้สงสัยไง ถูกป่ะแต่ความขี้สงสัยของสื่อมวลชนเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญผมก็เป็นคนขี้สงสัยนะ มันจะไปได้หรือเปล่าว่ามันจะไปรอดไหมอาจารย์มันจะออกไหมอันนี้สงสัยได้ไม่สงสัยที่แปลก อันนี้สงสัยได้ สงสัยแต่โจทย์คือเวลาจะสงสัยเนี่ย เรามีความรู้เข้าใจภาพรวมของกระบวนการสันติภาพหรือเปล่านี่คือประเด็นไง มันอยู่ตรงนี้ไงมีสิทธิ์สงสัยนะเฮ้ยเจสันนี่ใช่หรือเปล่าวะ อย่างเงี้ยมันต้องสงสัยไว้ก่อนไงไอ้นี่ อะไรต้องสงสัยฝรั่งนี่มันมาเฮ้ยต้องสงสัยแต่เขามีความรู้เรื่องมันหรือเปล่าเข้าใจกระบวนการที่มันมาว่าอันนี้สำคัญไงเหมือนกับกระบวนการสันติภาพครับสงสัยได้ แต่โจทย์คือรู้จักภูมิหลังฮัสซันตอเยบหรือเปล่าคือประเด็นไงรู้จัก BRN หรือเปล่า นี่ไงผมคิดว่าเนี่ยถ้าถามว่า เราเข้าใจตัว actor นะเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะผมว่าประเด็นเรื่องนี้มันจะไม่ใช่เป็นประเด็นแต่โจทย์คือจะไปโทษสื่อมวลชนทั้งหมดก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เหตุผลคือในบางเรื่องเราก็มีสิทธิ์ที่สงสัยสิ่งที่ทหารเขียนต่ออาซันตอยิบก็ได้มีสิทธิ์ไงเราไม่มีข้อมูลอีกข้างหนึ่งไง อันนี้ผมว่ามันน่าท้าทายในกระบวนการสันติภาพไงสำหรับผมทีนี้สำหรับผมนี่มันเลยอ่ะมันเลยที่จะมาบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ผมก็ไอเดียเหมือนกับก้อยเลยนะคือผมว่าประเด็นแรกคือเราไม่เชื่อว่าอยู่ๆมันจะโผล่มาทำ agreement มีตราฮาลาลให้ฮัสซันตอยิบเซ็นพอกขึ้นมาเป็น ประมาณนี้ว่าใช่อะไรประมาณนี้คือผมว่าการพูดคุยเที่ยวนี้มันมี3ประเด็นที่เราต้องคิดหนัก แล้วสื่อมวลชนจะต้องทำอะไรต่อ ผมว่าประเด็นแรกการพูดคุยเที่ยวนี้มันเปิดต่อ public ต่อสาธารณะถ้าสื่อมวลชนไม่สนใจอันนี้เน่าเพราะมันเปิดต่อ public ไง แล้วเราบอกว่าเราเป็นสื่อมวลชนแล้วเราไม่สนใจอันนี้ยิ่งเน่าก็ไปใหญ่เพราะมันเปิดต่อ public ไงมันไม่ได้แถลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ใต้โต๊ะไม่ใช่ อันที่สองเนี่ยการพูดคุยเที่ยวนี้มันชัดว่า ประเทศไทยให้การยอมรับว่ามี BRN จริงจากเดิมบอกองค์กรปิดองค์กรลับอะไรแหมอันนี้มันถูกเปิดออกมายิ่งสื่อมวลชนต้องให้ความสนใจต่อเรื่องนี้สูงต้องไปทำความเข้าใจกับมันสูงมากเลย อันที่สามนี่ผมว่าสำคัญสำหรับผมเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยยอมรับให้มาเลเป็นตัวไกลเกลี่ยจะเป็นตัวอะไรผมไม่สนในยอมรับ ให้มาเลสามประเด็นนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ มันเป็นตัวสำคัญในตัวแสดงเป็นตัวสำคัญงั้นในกระบวนการสันติภาพผมรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจตัวแสดงเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์เพราะบางทีเนี่ยถ้าสื่อมวลชนเองไม่เข้าใจตัวแสดงเนี่ยในกระบวนการสันติภาพมันจะเป็นปัญหาว่าเราเองจะเป็นตัวสปอยเลอร์ไปก็ได้นะเป็นตัวทำลายกระบวนการสันติภาพโดยอัตโนมัติเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจในกระบวนการสันติภาพเอง อันนี้น่าสนใจหรือถ้าเป็นภาษาแบบเลวร้ายหน่อยเป็นตัวบ่อนทำลายเองอะไรประมาณนี้แต่ที่สันติภาพมันจะเดินไปได้แต่กลับเดินไปไม่ได้อันนี้ มันผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนั้นข้อเสนอของผมเนี่ยต่อกระบวนการสันติภาพเนี่ยผมไม่ใช่เป็นคนเสนอเองนะ ผมหยิบเฉพาะข้อเสนอภาคสังคมที่พูดถึงเรื่องสื่อเพราะทุกคนบอกว่าสื่อมีตัวสำคัญในกระบวนการพูดคุย อันนี้สำคัญมากสื่อมีส่วนสำคัญงั้นผมจับแค่3ประเด็นในข้อเสนอของภาคสังคมที่นำเสนอและเป็นครั้งแรกด้วยนะครับในพลวัตของกระบวนการพูดคุยเที่ยวนี้เนี่ยที่ภาคประชาสังคมเนี่ยมันทำรถแมพเสนอต่อทุกคนเสนอต่อตัวมันเองด้วย เสนอต่อรัฐเสนอต่อ BRN เสนอต่อภาคประชาสังคมเองเสนอต่อสื่อเสนอต่อประเทศมาเลเซียด้วย ถ้าคุณอยากดูรายละเอียดเรื่องนี้คุณไปดูในหน้าเว็บไซต์หน้าหนึ่งของ Deep South ครับตอนนี้ แต่ผมจะหยิบเฉพาะประเด็นเรื่องสื่อเนี่ย มันเสนอต่อสื่อเรื่องอะไรอันนี้ผมว่าน่าสนใจจะได้เข้ากับประเด็นที่เรากำลังจะคุย อันหนึ่งที่เขาเสนอจัดจากเครือข่ายภาคสังคมเรื่องที่ทำเป็นรถแมพสันติภาพก็คือเขาบอกว่าต้องเรียนรู้องค์ความรู้ในกระบวนการสันติภาพ อันนี้ผมว่าชัด ก้อยกับผมเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้จะต้องทำแต่ใครจะทำไม่รู้ สมาคมกี่สมาคมจะทำอันนี้ผมก็ไม่รู้อีกอันนี้ต้องมานั่งคุยกันว่าใครจะทำเรียนรู้เรื่องอะไรในกระบวนองค์ความรู้เรื่องอะไรที่ต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์แน่นอนในอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมว่าสื่อจะต้องมีเรื่องความรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคจะเป็นสื่ออะไรก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้สำหรับผมมันเป็นความจำเป็นน่ะ ต้องเรียนรู้แน่นอนถ้าไม่เรียนรู้เรายากในการทำงาน เพื่อพัฒนาทักษะของเราในการให้ความรู้ต่อสาธารณะไงอันนี้มันจึงสำคัญไง การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้วัฒนธรรมเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาทักษะในการที่เราจะเขียนหรือรายงานข่าวสู่สาธารณะไปทำอะไรไปหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพให้มันบรรลุเป้าหมายไงอันนี้มันต้องเรียนรู้สำหรับผมคือถ้าไม่เรียนรู้แล้วมันยากไงจะมาบอกว่าไม่เรียนไม่ได้นะอันนี้เขว เสร็จเลยมันไปไม่ได้อันที่สองข้อเสนอของภาคสังคมก็คือสื่อควรมีแนวปฏิบัติในการรายงานข่าวที่สอดรับกับบรรยากาศกระบวนการสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่อันนี้ลักอาจจะต้องตอบพี่ไม่รู้ แบบไหนก็ไม่รู้จะเอาเป็นคู่มือนี่มันไม่อาจอีกถ้าไม่ทำคู่มือจะทำอะไรจะทำเวิร์กช็อปไหมคู่มือก็เต็มไปหมดเลยไม่ใช้อะไรประมาณนี้นี่ก็ว่ากันไปเนี่ยผมพูดแบบ ตรงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้จะทำก้อยบอกว่าคู่มือมีปัญหาผมว่าเราต้องช่วยกันดีไซน์ว่าจะทำอะไรที่มันให้ไม่ให้มันเป็นคู่มือเพื่อไปสู่การทำงานจริงได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวสำคัญไงที่มันจะต้องเดิน และมันเป็นตัวยิ่งใหญ่มากสำหรับผมสื่อมวลชนเนี่ยและไม่ใช่สื่อมวลชนเฉพาะสื่อกระแสหลักไอ้สื่อทางเลือกมันก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันนะ มันก็ต้องทำแบบนี้คำว่าสื่อในที่นี้มันไม่ถึงทุกคนที่เป็นสื่อทางเลือกด้วยยกเว้นสื่อเลือกข้าง อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเป็นสื่อทางเลือกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันที่จะต้องทำเรื่องนี้ไงเพื่อหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพอันที่สามที่ผมว่าที่ภาคสังคมมันเสนอน่าสนใจก็คือสื่อควรเป็นพื้นที่ของเครือข่าย ของการพูดคุยโดยใช้แหล่งข่าวที่มันหลากหลายกลุ่มไงในเพื่อให้มีพื้นที่ในการสนทนาอะไรก็ว่าไปแต่มันต้องหลากหลายอ่ะสำหรับผมมันต้องหลากหลาย คือที่ผมพูดประเด็นนี้ที่ว่ามันต้องหลากหลายเพราะว่า คือกระบวนการสันติภาพมันต้องยอมรับว่ามันสำหรับผมเนี่ยมันต้องเป็นข้อเสนอจากคนทุกกลุ่มไง มันจะเป็นด้านหนึ่งด้านใดคงไม่ได้มั้งสำหรับผม มันต้องเป็นคนทุกกลุ่มไง มันจะต้องทำให้มีพื้นที่ของคนทุกกลุ่มคือตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องกระบวนการสันติภาพคือเราพูดใน track one ไงคือแม่งคุยระหว่างฮาซันตอเย็บกับพาราดอนและ2กับ3จะอยู่ยังไงวะ อันนี้มันก็ต้องคิดเหมือนกันนะมันจะให้พื้นที่2กับ3ลุกขึ้นมาได้ยังไงให้มันมีข้อเสนอเพื่อให้1กับ2มันคิดว่าเฮ้ยกูก็อยากจะได้เหมือนกันไม่ใช่มึงคนเดียวนะ อันนี้คือประเด็นในการรายงานข่าวสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า2กับ3มันออกน้อยไป อาจจะมีมากหน่อยแถว CS อะไรเงี้ย จะมีมากหน่อยแต่ปากวิวพูดเรื่องกระบวนการสันติภาพแต่แม่งในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยมันจะเอายังไง2กับ3เพื่อพูดเรื่องกระบวนการพูดคุยผมว่าอันนี้น่าสนใจเอาพุทธเรื่องนี้มันจะไปสู่หน้าสาธารณะได้อย่างไรมันคือประเด็นของสื่อมวลชนที่จะต้องนำเสนอไง เพราะเราพูดตลอดว่าฮัสซันตอยุก็บอกว่าชาวบ้านต้องการอย่างนี้รัฐไทยก็บอกชาวบ้าน อันนี้มันต้องทำโดยหน้าที่ของสื่อไงให้ออกไปสู่สาธารณะที่โดยหน้าที่เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ คือสื่อมันเป็นพื้นที่ในการเป็นบทสนทนาไง มันต้องสร้างพื้นที่สนทนานะพื้นที่สนทนาไม่ได้หมายความว่าคุยเฉพาะพวกกูแต่พวกมึงไม่เอาอันนี้ไม่ใช่ไปข้างเดียวไม่ได้มันต้องคุยกับคนทุกกลุ่มเป็นพื้นที่สนทนาทหารตำรวจทุกคนต้องคุยหมดคนเห็นต่าง มันต้องเอาหมดไงนี่คือพื้นที่ของสื่อไงข้อจำกัดบางเรื่องอาจจะต้องทะลวงออกไปเพื่อให้มีพื้นที่ของการสนทนาของคนทุกกลุ่มผมว่าอันนี้อาจจะต้องทำผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ผมรู้สึกว่าเวลาเราพูดเรื่องการรายงานสื่อเนี่ยผมว่าความเป็นมนุษย์มันสำคัญนะในพื้นที่การรายงานสื่อ เช่น มันต้องรายงานเรื่องความเป็นมนุษย์ออกมาไงความเป็นมนุษย์คือมันตัวแสดงพวกนี้มันต้องฉายภาพมันออกมาไงแต่เวลาเรารายงานในพื้นที่ของสื่อเนี่ยเรารายงานเฉพาะเรื่องที่มันเป็นการทหารเนี่ย ยกตัวอย่าง ไม่เห็นภาพชัดเวลาเราพูดถึงมาโลโซเนี่ย เราพูดถึงมาโลโซตอนไป16คนแล้วเสียชีวิตแต่เราไม่ได้พูดถึงความเป็นมนุษย์ของมาโลโซในขณะที่มาโลโซเนี่ยเป็นนักรบเนี่ยเป็นนักต่อสู้เนี่ยมาโลโซก็ต้องซื้อทองให้เมียเหมือนกันนะ มันต้องฉายภาพเนี่ยมาเหมือนกับทหารที่มาทำงานที่นี่ มาทำงานที่นี่ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองเพื่อจะส่งให้ภรรยาที่บ้านเหมือนกันความเป็นมนุษย์มันต้องฉายออกมาให้เห็นภาพไง มันไม่ใช่ฉายด้านเดียวของการไปรบไงแต่มันฉายความเป็นมนุษย์ออกมาผมว่าอันเนี้ยคนเห็นต่างคนแบบฮัสซันตอยิบไง ยังมีอะไรนะในวงประชุมอ่ะที่บอกว่าอะไรนะที่แกบอกว่า อยากให้พาราดอนอะไรก็ยังอะไรประมาณนี้ความเป็นมนุษย์เห็นไหมครับคือผมว่าน่าสนใจนะไอ้แบบเนี้ย
บางยุบกำลังพูดเรื่องที่มีการแซวกันเรื่องคุณถวิลเปลี่ยนสีไม่ควรจะกลับมาใช่ไหม
ใช่ใช่ อะไรประมาณนี้ครับผมว่ามันน่าสนใจความเป็นมนุษย์ของอาซันแล้วเราไม่ค่อยดูคำพูดของอาซันตอยิบในความเป็นมนุษย์ที่อาซันพูดนะ มันมีหลายเรื่องนะขอดุอาจากพระผู้เป็นเจ้าให้มีสันติสุขต้องใช้เวลา 2-3 ปีไม่เคยได้ยินนะเราจะต้องอยู่ร่วมกันผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าถ้ามันถ่ายทอดเรื่องความเป็นมนุษย์ออกมาจากสองฝ่ายนะคู่ขัดแย้งนะมันจะเห็นภาพอีกภาพหนึ่งว่าสันติภาพมันจะเดินไปได้มันจะเป็นตัวช่วยในการที่บอกว่าเฮ้ย มันจะไม่คิดแบบเหมารวมหรือผลักเขาออกไปไงถ้าเป็นผมอ่ะ และความคิดสุดโต่งมันก็อาจจะค่อยๆขยับมาได้เหมือนกันนะสำหรับผมว่าอันนี้มันต้องฉายออกมาในกระบวนการสันติภาพนอกจากความรู้ที่เราพูดแล้วทีนี้ถามผมว่าหน้าที่มันจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ผมส่วนหน้าที่ในการความขัดแย้งนอกจากทำเป็นบทสนทนาแล้วเนี่ย อันนี้ผมพูดแบบตรงๆนะครับผมรู้สึกว่า เราต้องมาทบทวนหน้าที่ของตัวเองด้วย ถ้าเป็นภาษาผมนี่ที่เป็นคนมุสลิมเนี่ยผมจะบอกว่าหน้าที่ผมมันอยู่ที่เนียตอยู่ที่เจตนาผมผมรายงานเพื่ออะไร ต้องการอะไร อันนี้สำคัญรายงานข่าวเพื่อให้มันแตกไหมเพื่อไม่ให้มันอยู่ได้ไหมหรือรายงานเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความแตกแยกต่อมาอันนี้มันอยู่ที่เจตนานะเหมือนที่ก้อยบอกเมื่อกี้ว่ามันอยู่ที่สามัญสำนึกถ้าเป็นภาษาผมเนี่ยมันอยู่ที่เนียตมันอยู่ที่เจตนาของเราว่าเราต้องการอะไรถ้าต้องการกระบวนการสันติภาพ เราต้องทำอะไรเราต้องทำยังไงต่อผมว่าเนี่ยจะต้องทำสำหรับผมอันนี้ผมมองแบบนี้ทีนี้โดยหลักทั่วไปเนี่ยหลักอาจจะตอบได้แต่ผมรู้สึกว่าการรายงานข่าวในการความขัดแย้งหรือการรายงานข่าวสันติภาพเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันต้องสร้างพื้นที่ทางการเมืองโดยใช้การสื่อสารไปสร้างพื้นที่ทางการเมืองไง ใช้การสื่อสารไปสร้างพื้นที่ทางการเมืองให้มันมีข้อเสนอไงบิจารอก็ใช่ กลุ่มผู้หญิงทำก็ใช่เสียงจากกำปงที่ฮัดดี้ทำก็ใช่ ทหารทำเวทีก็ใช่เนี่ยมันต้องทำมีอย่างเงี้ยมันต้องทำอย่างเงี้ยเยอะมันเป็นพื้นที่ไงการมีพื้นที่มากๆมันเป็นช่องทางการสื่อสารแล้วมันจะมีข้อเสนอออกมาเองแต่ถ้าเมื่อไหร่พื้นที่มันไม่มี ช่องทางการสื่อสารมันก็จะไม่มี แต่ถ้าพื้นที่การสื่อสารมีแต่ด้านเดียว พื้นที่การสื่อสารหรือพื้นที่มันก็จะเป็นพื้นที่ด้านเดียว ซึ่งมันไม่ใช่พื้นที่หลากหลาย แต่ในกระบวนการสันติภาพมันต้องการเสียงที่มันหลากหลาย เสียงที่ยอมรับ และเสียงที่ออกมามันรู้สึกว่าข้อเสนอที่มัน fair fair win win ไปกันได้ไง อันนี้ต่างหากที่ผมว่าสำคัญ เวลาจะ win win มันต้องมีพื้นที่ข่าวสารแบบนี้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อันนี้ผมว่ามันจะอาจจะต้องกลับมานั่งคิดใหม่นะ คือว่าอาจจะต้องดีไซน์นิดหน่อย ว่ามันจะทำยังไงได้ในการที่จะเดินไป